แผ่นดินบรรพชนจะไม่ยอมยกให้ใครแม้แต่น้อย ตอนนี้ข้ากำลังพูดว่าจะบุกเมื่อไร ไม่จำเป็นต้องเถียงกันว่าจะบุกหรือไม่ ตอนนี้ข้าอยากรู้ว่าพวกเจ้าคิดยังไง
รัชทายาท
อย่าแตะเขา ให้เขาลุกขึ้นมาเอง ลำบากแค่นี้ยังทนไม่ได้ แล้วจะปกครองแผ่นดินต้าชิงยังไง ข้าจะบอกให้นะ ถ้ายืนจนตะวันตกดินไม่ได้ วันนี้เจ้าก็ไม่ต้องลุกขึ้นยืนอีกเลย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง